สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดา แปลเพลงแบบเร็วๆ EP ที่ 3 แล้วนะคะ EP ที่ 1 กับ EP ที่ 2 ใครยังไม่ได้ดู กดไปดูได้เลยค่ะ เพลงที่ 3 นี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่า Kuv Hmoov Phem Los Koj Siab Phem นะคะ ฉันโชคร้ายหรือเธอใจร้ายนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าดาแปลผิดตรงไหน หรือว่าผิดเพี้ยนไปตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าดาก็ไม่ได้เก่งภาษาม้งแบบเก่งเลย ก็คือรู้แบบพื้นๆเหมือนทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่ดาชอบนะคะ ชอบที่จะแปล แล้วก็แฮปปี้กับการที่ทุกคนชอบด้วย ก็เลยอยากจะแปลให้ทุกคนนะคะ ไปดูกันค่ะ ออกมาก็คือถูกจับเลยค่ะ โอ้ โอปป้ามากเลยอะ แล้วก็ขับบิ๊กไบค์ Mam nyob koj mog tus neeg siab dub. ตรงประโยคนี้มันเหมือนแบบ เหมือนเขาตัดพ้ออะ แบบว่า ประมาณว่าแบบ อยู่คนเดียวให้ได้นะ คนใจดำ อะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ดาคิดคือเหมือนเขาตัดพ้อกับผู้หญิงอะ Seb puas muaj hnub uas wb sib ntsib ntxiv lawm. เผื่อว่าสักวันหนึ่ง หรือว่าในอนาคตข้างหน้า เราจะมีโอกาสที่จะเจอกันอีกหรือเปล่า อะไรแบบนี้
Yog muaj hnub ntawd seb nws puas tau li.
ถ้ามีวันนั้นน่ะ มันสายเกินไปหรือยัง หรือว่ามันสายไปแล้วหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ผู้ชายถาม แล้วผู้ชายเองก็ตอบเองว่า มันสายไปแล้วนะคะ สรุปแล้วก็คือว่าเหมือนเขาบอกว่า ถ้าในอนาคตเรามีโอกาสได้เจอกันอีกอะ มันก็คงจะสายเกินไปที่จะมาแก้ไขอะไรแบบนี้นะคะ
Hnub no koj hloov los ntshe yuav tsis zoo, vim koj rau kuv kua muag poob.
Hnub no koj hloov los ntshe yuav tsis zoo vim hais tias koj ua rau kuv kua muag poob. วันนี้ถึงแม้ว่าเธอจะเปลี่ยนไป มันก็คงจะไม่มีอะไรดี เพราะว่าเธอทำให้ฉันมีน้ำตานะคะ โอ้ย โอ้ย เจ็บอะ
Hlub koj los tau ntau lub xyoo, koj twb tsis hlub kuv.
Hlub koj los tau ntau lub xyoo los koj twb tsis hlub kuv ฉันรักเธอมาตั้งหลายปี แต่เธอไม่เห็นรักฉันเลย โอ้ยเศร้าเนาะผู้ชายคนนี้ เธอแค่เข้ามาหลอกลวงฉันอะ อุ้ยเศร้าจังเลย เขาบอกว่าของที่ฉันซื้อมาให้เธอที่ฉันสรรหาซื้อมาให้เธอตลอดอะมันไม่ได้แปลว่าฉันอะมีเงินมากมายนะอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเปย์สาว Hlub koj mus ua dag ua zog thiab yuav tau rau koj เป็นเพราะว่าฉันน่ะรักเธอ ฉันจึงต้องไปทำงานเพื่อที่จะหาเงินเหล่านี้มาซื้อให้เธอ ก็รวมๆก็คือก็เป็นเพราะว่าฉันรักเธอมากนั่นแหละ ฉันเลยยอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเธออะไรแบบเนี้ยโอ้ยดูสิดูนางยิ้มโอป้ามากเลย Xyov koj puas paub txog เธอจะรู้ถึงมันหรือเปล่า Muab pov tseg los tsis ua cas yuav muab hlawv tsis dua ntawm koj xav ถึงเธอจะเอาของเหล่านี้เอาไปทิ้งหรือเอาไปเผา ก็ตามใจเธอเลยอะสงสัยเขาคงพูดตอนเลิกกันหรอ เขาร้องมาถึงจุดนี้แล้วอะน่าจะนะ Vim kev hlub ntawm wb yuav muab tso tseg เพราะความรักระหว่างเราอ่ะคงต้องทิ้งมันไปหรือว่าคงต้องจบมันไปนะคะ ต้องเลิกกันแหละร้องขนาดนี้แล้วอะเป็นเพราะฉันโชคร้ายหรือเธอใจร้ายนะคะ Leej muam leej muam คำนี้ถ้าแปลตรงตัวแล้วก็คือ น้องสาวใช่ไหมทุกคนดาแปลถูกไหมคำนี้ดาก็ไปแปลมาจาก Google นะเพราะว่าดาก็แบบคิดอยู่ว่าสาวที่รักของฉันหรือว่าจะแปลว่าแบบน้องสาวอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ดาแปลมาคือแบบเหมือนกับน้องสาวนะคะแบบน้องสาวหรือว่าแบบคือเป็นแฟนนั่นแหละแต่เขาเรียกแบบเนี้ย Leej muam ถูกหรือเปล่านะทุกคนมาคอมเมนต์ได้นะคะขอบคุณค่ะ Hlub koj ua luaj, siab ciaj pauj siab tuag, pauj siab tuag, thaum kawg txawm tau lub kua muag. รักเธอมาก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  ก็คือชีวิตแลกชีวิตอะแต่สุดท้ายก็ต้องได้น้ำตาอยู่ดีอย่างเงี้ย ก็คือในคลิปเนี่ยในวิดีโอใน MV ของเขาอะก็คือเหมือนกับผู้ชายอะทำงานที่มันผิดอะที่มันต้องถึงกับชีวิตอะค่ะ ต้องถึงกับชีวิตแล้วก็คือเขาทำทุกอย่างมาเพื่อผู้หญิงคนนี้อะไรเงี้ย แต่ผู้หญิงก็ไม่ได้อะไรหรือเปล่าเงี้ย ก็เลยทำให้ผู้ชายแบบ อย่างนี้เลย Es ua ib siab txhob quaj ntxiv lawm ก็ทำใจแล้วก็หยุดร้องไห้สักเถอะ เขาบอกตัวเองนะว่าแบบ ฉันต้องตัดใจแล้วก็หยุดร้องไห้ซะ เพราะผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้รักฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Khuv xim lub sij hawm, khuv xim lub caij nyoog, yav tag dhau los.
เขาบอกว่าเสียดายเวลาแล้วก็เสียดายช่วงเวลานี้อะที่มันผ่านมาคือช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนั่นแหละสำหรับเขา แล้วเขาก็เลยรู้สึกเสียดายมันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Kuv muab rau koj, xav tsis txog tias yuav muaj hnub no.
ก็คือเวลาทั้งหมดหรือว่าช่วงเวลาที่ดีของฉันที่ฉันมอบให้กับเธอทั้งหมดอะที่ฉันมอบให้เธอทั้งหมดเลยอะฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีวันนี้อะวันนี้มันจะเกิดขึ้นวันที่เราจะต้องจบลงวันที่เราจะไม่เป็นแฟนกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันที่เราไม่ใช่แฟนกันแล้วนะคะ วันที่เราไม่ใช่แฟนกันแล้ว เขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆนะ แต่ว่าเพื่อนเขาก็มารับออกไปนะคะ ไปทำงานมันน่าจะเป็นงานแบบผิดกฎหมายอะใช่เป็นงานผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ต่อยกัน
Txhua yam khoom kuv yuav pub rau koj, tsis yog muaj muaj nyiaj mog.
ของทุกอย่างที่ฉันซื้อให้เธออะมันไม่ใช่ว่าฉันมีเงินมากมายนะ ตรงนี้ก็จะวนกลับมาที่เดิมนะคะ ก็คือผู้ชายเขาก็ทำงานผิดกฎหมายแหละ แล้วเขาก็ แต่ทุกอย่างที่เขาทำอ่ะ คือเขาก็ทำมาเพื่อให้ผู้หญิงของเขาอ่ะมีความสุขนะคะ แต่ว่าในมุมของผู้หญิงอ่ะเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นงานที่ผิดไง เขาก็เลยไม่อยากสนับสนุนอ่ะ เดี๋ยวดาขออนุญาตกอนะคะ โอเคค่ะ ดากอมาตรงที่มันไม่ได้ซ้ำนะ ก็คือผู้หญิงอ่ะเขาโทรไปแจ้งตำรวจนะคะ ว่าแฟนเขาอ่ะทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้ แล้วตำรวจก็จับผู้ชายไปนะคะ ก็คือเอาง่ายๆคือเขาฟ้องแฟนตัวเองอ่ะ แล้วแฟนตัวเองก็โกรธแบบเฮ้ย เธอฟ้องฉันทำไมอ่ะ ที่ฉันทำมาทั้งหมดก็เพื่อเธอนะ อย่างเงี้ย แล้วผู้ชายก็โดนจับนะคะ วันนี้ฉันไม่มีค่าอะไรแล้วอ่ะ Hnub no kuv tsis muaj nqis lawm. เรื่องระหว่างเราคงไม่มีอะไรอีกแล้ว ทุกอย่างปล่อยไปกับน้ำตานะคะ โอ้ย ผู้ชายเขาอยู่ในคุกแล้วก็ร้องไห้ อ๋อ เป็นเพราะฉันโชคร้ายหรือเธอใจร้ายนะ ผู้หญิงคนนี้ใจร้ายไหมทุกคน คอมเมนต์มาให้หน่อยค่ะ แสดงความคิดเห็นหน่อยว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะทำยังไง ถ้าเป็นดา ดาก็คงก็เตือนแหละ แต่แบบ ก็เขาจะทำอะเนาะ เราก็เตือนด้วยความเป็นห่วง แต่ถ้าจะให้เราฟ้องเขาเลยก็คงไม่อะ เพราะว่าทุกอย่างทุกคนก็มีเหตุผลในการทำของตัวเองอะ แต่เราก็เตือนด้วยความเป็นห่วง แต่ถ้าเราจะฟ้องเขาตรงๆเลยมันก็เจ็บเกินเนาะ มันตรงเกินอะ Hlub koj ua luaj, รักเธอขนาดนี้ชีวิตแลกชีวิตเลย แต่สุดท้ายก็ยังได้น้ำตาอยู่ดี ตอนนี้ก็เป็นฉากที่ผู้หญิงไปหาผู้ชายที่คุกนะคะ ตัดใจแล้วก็ไม่ต้องร้องไห้อีกแล้วค่ะ อันนี้มันจะร้องซ้ำแล้วนะคะ ดาก็จะไม่แปลแล้วนะคะ ก็จะสรุปเลยว่าสุดท้ายสองคนนี้ก็เลิกกันนั่นแหละ เพราะว่าผู้ชายติดคุกนะคะ ก็เป็นอันว่าจบเท่านี้นะคะ ถ้าดาแปลผิดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าใครอยากดูแบบแปลเต็มๆนะคะ ก็ไปดูได้ที่ช่องโซดาซ่านะคะ ดีๆ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ